เพื่อนๆบอกว่านี่ทำหน้าอกมาแล้วเหรอคะทำไมยังเล็กอยู่เลยแบนมากแบบทำนมได้แค่นี้ไม่ต้องทำดีกว่ามั้งเขาว่าอย่างนี้เลยสวัสดีค่ะแพลวนะคะตอนนี้แพลวก็อยู่ที่จาเรมคลินิกค่ะตอนนี้นะคะแพลวทำหน้าอกได้ครบสามเดือนแล้วค่ะที่ upsize นะคะเพราะว่าเพื่อนๆบอกว่านี่ทำหน้าอกมาแล้วเหรอคะทำไมยังเล็กอยู่เลยแบนมากแบบทำมาแล้วทำนมได้แค่นี้ไม่ต้องทำดีกว่ามั้งเขาว่าอย่างนี้เลยก็เลยมา upsize บัฟไปเลยจ้าห้าร้อยซีซีค่ะตอนแรกนะคะก็กังวลเพราะเห็นคุณหมอบอกว่าอาจจะได้สี่ร้อยห้าสิบซีซีถึงห้าร้อยซีซีตอนนั้นก็กลัวคิดว่าจะได้สี่ร้อยห้าสิบในใจคือห้าร้อยซีซีค่ะก็พอรู้ว่าได้ห้าร้อยซีซีก็แบบดีใจมากหลังจากที่ฟื้นจากผ่าตัดนะคะก็ตอนนั้นก็มึนยาสลบค่ะก็ถามพี่เขาหลายรอบมากว่าพี่หนูทำได้กี่ซีซีพี่เขาก็บอกว่าทำได้ห้าร้อยซีซีค่ะพี่เขาบอกว่าถามไปสี่ห้ารอบแต่ในใจคือถามไปแค่รอบเดียวเองหลังจากที่ทำนะคะในความรู้สึกส่วนตัวก็มันยุบมาแค่นิดเดียวเองเหมือนตอนแรกมันบวมค่ะแต่จริงๆแล้วไม่ได้เล็กแบบจนเล็กเกินไปมันเล็กนิดเดียวเองค่ะสุดท้ายนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่สนใจอยากทำหน้าอกแล้วอยากรู้ว่าหน้าอกเราสามารถทำได้กี่ซีซีสามารถมาปรึกษาคุณหมอได้ค่ะคุณหมอก็จะดูว่าหน้าอกของเพื่อนๆสามารถทำได้กี่ซีซีค่ะ
Wow.